เมื่อไม่นานมาเนี่ย ผู้ใหญ่ในระดับสูงในบ้านเมืองเรา มีความเห็นพ้องต้องกัน พอเราเห็นเนี่ยก็หยิบยกมาอ่านเป็นคติเตือนใจให้กับบรรดาผู้นำรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็สุดแท้แต่ ท่านบอกถึงนายก ท่านไม่เข้มแข็งพอที่จะดูแลประเทศชาติบ้านเมืองในยามภาวะศึกสงคราม หรือขัดแย้งรุนแรงเช่นนี้ ท่านนับญาติกับประเทศคู่ขัดแย้ง ถ้าท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลไม่กระเทือนนะฮะ ทำไมถึงต้องนำมาตอกย้ำและนำมาพูดมากล่าว ก็เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้นำในระดับสูงของชาติ เป็นต้นแบบเป็นต้นฉบับ ที่ทุกคนไว้วางใจในเมื่อมีอะไรผิดแปลกแหวกแนวแม้แต่นิดนึง ถ้าไม่มีการเตือนการติงกัน หรือไม่มีการติการชม ปล่อยปละละเลยไป ก็อาจจะเป็นภัยถึงความมั่นคงของชาติบ้านเมืองก็เป็นได้ จริงไหมฮะ